สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมีตำแหน่งการกลายพันธุ์ที่มากกว่าเดลต้าติดเชื้อได้เยอะติดเชื้อได้เร็วมากกว่าเดลต้าแน่ๆตอนนี้ประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยเชื่อว่าอาจจะลดลง เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้คือน่าจะติดเร็วติดเชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่น จากตำแหน่งกลายพันธุ์ที่เราทราบเนี่ยมันคล้ายๆกับอันเดิมที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วว่ามันอาจจะติดเชื้อได้เร็วนะคะแล้วก็แพร่กระจายได้เร็วนะคะส่วนความน่ากลัวอื่นเนี่ยคงต้องรอข้อมูลที่มีมากกว่านี้นะคะเช่นวัคซีนจะได้ผลไหมนะคะจะดื้อยาหรือเปล่านะคะอันนี้คงต้องรอข้อมูลต่อไปรวมถึงความรุนแรงของโรคนะคะว่ามันจะรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นไหมนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้คนที่ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นี้ทั้งหมดเนี่ยยังมีไม่เยอะเพราะนั้นยังมีข้อมูลที่มาเปรียบเทียบไม่พอนะคะคงต้องรอข้อมูลต่อไปนะคะแต่ว่าเท่าที่เราทราบว่าทำไมมันถึงติดเชื้อได้เร็วเพราะว่ามันมี จำนวนเคสที่เพิ่มขึ้นเยอะในประเทศแอฟริกาใต้นะคะในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็ที่พบว่าในแต่ละคนที่มีการติดเชื้อเนี่ยพบเชื้อจำนวนเยอะเพราะนั้นการพบเชื้อจำนวนเยอะเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเชื้อมันน่าจะกระจายได้เร็วหรือเปล่า สายพันธุ์ใหม่นี้นะคะก็คือชื่อโอไมครอนนะคะแล้วก็แต่ถ้าชื่อเป็นทางวิทยาศาสตร์คือชื่อ บี จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด ห้า สอง เก้า นะคะองค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศให้โอไมครอนเนี่ยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่น่ากังวลซึ่งจริงแล้วคือเป็นตัวที่ห้านะคะนับจากอัลฟาเบต้านะคะแกมมาเดลต้านะคะแล้วก็ไอตัวโอไมครอนเนี่ยเป็นตัวที่ห้าจริงแล้วชื่อโอไมครอนเนี่ยก็จะเป็นชื่อตัวอักษรภาษากรีกนะคะซึ่งมีการเรียงไปเรื่อยๆนะคะตัวล่าสุดตอนนี้คือชื่อมิวหรือ เอ็ม ยู นะคะจริงๆเราต้องต่อจากมิวเนี่ยจะต้องเป็นนูนะคะหรือ new เอ็น ยู นะคะแต่ว่าปัญหาคือคำว่า new หรือ เอ็น ยู เนี่ยมันจะคล้ายคำว่า new เอ็น อี ดับเบิลยู นะคะซึ่งแปลว่าใหม่เนี่ยดีอาจจะเรียกแล้วคำคล้ายๆกันอาจทำให้สับสนได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวองค์การอนามัยโลกเองก็เลยให้ข้ามคำนี้ไปนะคะแล้วก็ข้ามคำว่าชี่อีกคำหนึ่งคือ เอ็กซ์ ไอ เพราะฉะนั้นบางคนก่อนหน้านี้อาจจะได้ยินสื่อเรียกว่า new หรือ new ก่อนหน้านี้ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ละอันนั้นไม่ให้ใช้ละนะคะให้ใช้โอไมครอนแทนโอไมครอนเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเป็นการประกาศครั้งแรกโดยองค์การอนามัยโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นการตรวจพบเชื้อจากสิ่งส่งตรวจของคนไข้นะตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะซึ่งเป็นการประกาศการพบเจอเนี่ยของประเทศแอฟริกาใต้นะคะครั้งแรกนะคะ ความแตกต่างของสายพันธุ์โอไมครอนกับสายพันธุ์เดลต้านะคะก็คืออันอันแรกก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งการกลายพันธุ์นะคะอย่างที่เราทราบว่าเชื้อไวรัสทำให้เกิด ซาร์สโควี ทู เนี่ยมีประมาณ สามหมื่น ยีนนะคะแต่ว่าเราพบว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมีการกลายพันธุ์อยู่เกือบ ห้าสิบ ตำแหน่งนะคะแล้วก็ใน ห้าสิบ ตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อยู่บนโปรตีนหนามหรือ spike protein เนี่ยนะคะสามสิบ ตำแหน่งนะคะดังนั้นความสำคัญของโปรตีนหนามตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ไวรัสมันจะ เอามาเข้าเซลล์มนุษย์นะคะแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อรวมถึงเป็นตำแหน่งเป้าหมายหลักของวัคซีนนะเพราะนั้นอาจจะทำให้ส่งผลต่อการติดเชื้อแล้วก็วัคซีนที่ตามมานะในขณะที่สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะคะมีตำแหน่งการกลายพันธุ์ทั้งหมดอยู่แค่ประมาณ สิบสาม ตำแหน่งนะคะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ตรงสไปซ์โปรตีนหรือโปรตีนหนามเนี่ยแค่ เก้า ตำแหน่งนะเพราะจะเห็นว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมีตำแหน่งการกลายพันธุ์ที่มากกว่าเดลต้าค่อนข้างมากเป็นเหตุผลว่าอาจจะทำให้ติดเชื้อได้เยอะติดเชื้อได้เร็วมากกว่าเดลต้าแน่ๆ จากข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้นะคะถ้าการตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยในภาพรวมน่าจะยังตรวจได้อยู่นะคะแต่ว่า พี ซี อาร์ จริงๆมีหลายยี่ห้อมากนะคะเพราะนั้นรายละเอียดเดี๋ยวคงต้องติดตามข้อมูลต่อไปว่าบางยี่ห้อเนี่ยจะตรวจได้เจอหรือเปล่ารวมถึง เอ ที เค ด้วยนะคะ ค่ะจากข้อมูลตอนนี้ประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยเชื่อว่าอาจจะลดลง แต่ว่าไงก็ตามต้องรอข้อมูลการศึกษาที่มากกว่านี้นะคะแล้วก็ต้องรอบริษัทวัคซีนเนี่ยทำการศึกษาวิจัยแล้วเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงว่ามันลดลงไปเท่าไหร่แล้วก็เพียงพอไหมในการป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย วัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะดัดแปลงแล้วมันจะออกได้เร็วกว่าวัคซีนชนิดอื่นนะเพราะฉะนั้นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะดัดแปลงได้เร็วแล้วก็ออกมาได้ก่อน ก็จริงในตอนนี้นะคะองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำว่าหนึ่งคือในระดับประเทศเองเนี่ยก็คงต้องเฝ้าระวังนะคะแล้วเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ทั้งในประเทศเองแล้วก็ในระดับโลกนะคะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดไปถึงไหนแล้วนะคะในระดับประเทศเองก็คงต้องมีการเฝ้าระวังนะคะเช่นอาจจะต้องทำ พี ซี อาร์ คนที่เข้ามาในประเทศนะคะหรือว่ามีการดูว่าสายพันธุ์ไหนนะคะส่วนในระดับบุคคลอย่างพวกเราเองแน่นอนคงต้องป้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับวัคซีนนะคะแล้วก็การเว้นระยะห่างที่เราทำอยู่แล้วการใส่หน้ากากอนามัยนะคะรวมถึงการล้างมือคือสิ่งพื้นฐานที่เราทำอยู่เดิมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มันป้องกันได้นะคะไม่ให้เชื้อมาติดกับเรานะคะ